สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง Amata Lift นะคะ เรามี Alternative Product มาแนะนำเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Stair Lift นะคะ หรือว่าเก้าอี้บันไดนะคะ รุ่น Dolce Vita นะคะ ซึ่งสามารถติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอกอาคารนะคะ แล้วก็สามารถ Custom Made นะคะ เอ่อติดตั้งได้ตามแบบของราวบันไดเลยนะคะ สามารถเลือกสีได้นะคะ แล้วก็สามารถติดตั้งได้ภายใน หนึ่ง วันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านการใช้งานกันนะคะ ตัวนี้จะมีเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยนะคะ จะมีปุ่ม Start Stop ในกรณีที่เราเจอสิ่งกีดขวางนะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งขนาดใหญ่รวมพนักพิงรวมถึงที่วางเท้านะคะ แล้วก็ตัว Armrest ตัวนี้นะคะ จะทำให้เวลาที่เราขึ้นไปใช้งานเนี่ย มีความมั่นคงปลอดภัยในการขึ้นลงบันไดมากเลยนะคะ รวมถึงจะมีตัว Seat Belt ตัวนี้นะคะ สามารถรัดตัว Seat Belt ได้นะคะ ก็ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยมีความปลอดภัยสูงสุดนะคะ ป้องกันการตก แล้วก็วิธีการใช้งานตัวนี้นะคะ เวลาเลื่อนขึ้นลงนะคะ จะมีความ smooth มากๆเลยในการใช้งานค่ะ และเมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถพับเก้าอี้นะคะ แล้วก็ตัวที่พักเท้า รวมถึง armchair สองด้านขึ้นได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถประหยัดพื้นที่ของบันไดได้ค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้ใช้งานค่ะ